บ
วันนี้ผมมาดู
วัน มาดูอะไรครับ
มาดูไดโนเสาร์
ที่ไหนครับ เขื่อนอะไร
เป็นอุบลรัตน์
โอเคไปนำทางเลยครับไป เร็วๆไปนำทางเลยครับ
พ่อนี่ก็พูดมั่ว พ่อถ่ายอยู่นั่นแหละ
อ่ะนี่แม่ถ่ายให้ดีกว่า อ่ะ
พ่อนี่
ให้พ่อเธอไปด้วยกันให้เอาสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาดูไดโนเสาร์ครับ
ไม่ต้องพูดอย่างนั้นเลย
เอาให้แม่ถ่ายดีกว่าเร็ว
ไม่พ่อถ่าย
เดินนำหน้าเลยครับไปเอาเดินพาไปดูอะไรนะ เขาชื่อว่าอะไรตัวเนี้ย
งาสาวคอยาวเห็นไหม
<laughs> สอเขายาว
เขากำลัง ยืนหลับตานอนอยู่
เดินเข้าไปดูใกล้
เห็นไหมเนี่ยตาเขาหลับอยู่เลย
โอ้ย
ๆอันนี้คือเฟิร์น
อยากชวนปู่มาจังเลยออเดอร์คลิปนี้ท้ายเขื่อน
ตัวใหญ่มาก
ฉันว่าฉันไปกินไดโนเสาร์ดีกว่า
หรือว่าจะกินยังไง
ไม่ไปที่หางไดโนเสาร์
อ่ะไปเลย มาเร็ว มาปีนขึ้นไปเลยน่ะ
แล้วไดโนเสาร์ตัวใหญ่
<laughs> จะไปไหนครับ
ขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกอันเหยียบขึ้นไป
จะขึ้นไปนั่งเหรอ
ปีนขึ้นไปอีกแม่จะถ่ายรูปสวยๆให้
จะไปนั่งเหรอครับ
ไม่
ขึ้นไปอีกให้นั่งให้นั่งให้นั่ง
ให้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ รอแล้วรอแล้ว
เอาละครับหันหน้ามาหาแม่ อย่าเพิ่งลงมานะมันมัว ขึ้นไปอีกยืนขึ้นไป